สวัสดีครับท่านที่ติดตามรับชมช่อง 101 อีสานบันเทิงทีวี วันนี้มาพบกันครับเช้าๆในการเดินทาง วันนี้ขอคุยเรื่องการสัมมนา ที่ตระกูลชินวัตรเดินทางไปที่เดินทางด้วยรถไฟครับไปสัมมนา ก็ต้องบอกว่าถึงจุดไคลแม็กซ์ครับ ใครที่จะมาขู่ทักษิณใครที่จะมาขู่ประเด็นต่างๆกับทักษิณชั่วโมงนี้ครับ ต้องบอกว่าเปิดหน้าชนนะครับ ด้วยความมั่นอกมั่นใจ หลายสื่อหลายกระแสบอกว่าอดีตพันตำรวจโททักษิณเป็นยังไงครับ กลับมาครั้งนี้ต้องบอกว่าพันตำรวจโททักษิณเนี่ยมาหนักกว่าเก่าอีกนะครับ และก็พูดบอกว่าบนเวทีบอกว่าเขาไม่หมูเหมือนเก่าแล้วนะครับ แต่ก่อนเนี่ยคงคิดว่าคนข้างกายหรือบริวารต่างๆเนี่ยก็น่าจะเป็นเสาค้ำนะครับ ให้กับตัวพันตำรวจโททักษิณชินวัตรได้ครับ แต่ชั่วโมงนี้ครับเขามั่นใจเหลือเกินนะครับ มั่นใจถึงขนาดออกมาขู่พรรคร่วมรัฐบาลนะครับ ซึ่งผมก็มั่นใจว่าชั่วโมงนี้ครับในการต่อสู้ในการเลือกตั้งลงพื้นที่ต่างๆนี่ครับ กระแสต่างๆนี่ครับ คงจะบ่งบอกแล้วว่าสามารถกลับมาได้ครับ จะยุบก็ไม่กลัวนะครับ ถึงสภาวะที่ไปไม่ได้จริงๆก็ต้องยุบสภานะฮะและความมั่นใจของพันตำรวจโททักษิณมีมากด้วยนะฮะว่าอย่างน้อยครับสองทางเลือกที่มีอยู่นะฮะที่ผมมองอยู่ตอนนี้ครับ ผมเคยทำคลิปนะครับ ว่าอย่างพรรคประชาชนเองเนี่ยจะไม่ร่วมมือกับพรรคเพื่อไทยเนี่ยครับ ก็ต้องเปลี่ยนแนวความคิดครับต้องยอมรับนะครับ ถ้ามันไปกับพวกนั้นไม่ได้นะครับ ในเรื่องทางการเมืองเนี่ยครับมีสิทธิ์ที่จะมาจับมือกันได้ในอนาคตครับ เพราะว่าพันตำรวจโททักษิณมั่นใจว่ากระแสพรรคมา เอาละครับ ถ้าสองพรรคเนี่ย มันไม่ได้ต้องพึ่งใครได้ครับ ผมก็เชื่อว่ามันก็จะน่าจะเป็นทางเลือกอีกทางเลือกหนึ่งนะ ต้องบอกเลยนะมันน่าจะเป็นทางเลือกอีกทางเลือกหนึ่งนะครับสำคัญดีครับตอนนี้อย่างพรรคภูมิใจไทยเองนี่ครับที่ออกมานะครับ พยายามที่จะขวางไม่ว่าจะเป็นแก้พรบกลาโหม ไม่ว่าจะเป็นแก้หลายๆประเด็นครับ ซึ่งพรรคแกนนำเนี่ยครับเขาจะพาทำ หรือกลัวว่าพรรคแกนนำเนี่ยครับจะได้คะแนนเสียงจากได้ เสียงจากพี่น้องประชาชนมาสนับสนุนมากก็ไม่ทราบเหมือนกันครับ พยายามที่จะออกมาขวางที่พันตำรวจโททักษิณชินวัตรบอกว่าอย่ามาหล่อตอนนี้ครับ นะฮะ นั่นหมายความว่าเป็นการปราม พรรคภูมิใจไทยนะครับ ว่าคุณไม่ใช่ว่าคุณมีเสียงแค่นี้จะมาขู่กับพรรคการเมืองอย่างพรรคเพื่อไทยได้นะครับ เขารู้นะครับ ผมเชื่อว่า อนาคต ถ้ามีการเลือกตั้งเนี่ยครับพรรคภูมิใจไทยเนี่ยได้ไม่เท่าเก่าแน่นอน ผมก็บอกแล้วไงครับว่า สมัยหน้าที่จะถึงนี้กับพันตำรวจโททักษิณชินวัตรเดินคู่กับ ตัวผู้สมัครของพรรคเพื่อไทย ลงทุกพื้นที่ครับกระแสมาแน่นอนนะครับกระแสมาแน่นอน เพราะว่านโยบายที่วางไว้ อย่าลืมว่าไม่ว่าจะเป็นเงินดิจิทัลนะครับไม่ว่าจะเป็นโครงการต่างๆนี้ครับ ทำไม่ได้เพราะว่าเสียงในสภาผู้แทนราษฎรมันไม่ถึงครับ มันก็มีคนค้านมันมีคนว่าคนติเตียนอยู่ตลอดเวลาครับ ยิ่งกระแสตอนนี้ครับไม่ว่าจะเป็นม็อบไม่ว่าจะเป็น หลายๆ ขบวนการครับที่จะล้มรัฐบาลนะครับโผล่เข้ามานะครับแล้วก็ตั้งกลุ่มตั้ง ชมรมตั้ง คณะขึ้นมาครับ นะไม่ว่าจะเป็นกปปส.ส่วนหนึ่งพันธมิตรส่วนหนึ่งครับแถมมีนปช.อีกส่วนหนึ่งครับ มาจับไม้จับมือครับและก็นักวิชาการที่แบบว่านักวิชาการที่ได้ดีกับอำนาจเผด็จการ ได้ดีกับจากการปฏิวัติรัฐประหารครับเวลาเขาปฏิวัติรัฐประหารแล้วก็ตั้งนักวิชาการพวกนี้ครับ นะซึ่งหากินกับการร่างรัฐธรรมนูญครับ นะ ที่หากินอยู่กับไม่ว่าจะเป็นสสลไม่ว่าจะเป็นคณะกรรมการร่างรัฐธรรมนูญนี่ครับมันไม่ได้ร่างฟรีหรอกครับมันไม่ได้ทำเพื่อชาตินะครับ มันไม่ได้ใช่ เขาเรียกว่า หน่วยงานสงเคราะห์อะไรหรอกครับ มันก็มีเงินเดือนครับมียศมีตำแหน่งมีอำนาจหน้าที่ทั้งนั้นแหละนะครับ เราถึงได้เห็นว่าไอ้พวกนี้ครับ ถ้า มีการเลือกตั้งเกิดขึ้น ถ้ามีการ จัดตั้งรัฐบาลโดยเสียงจากพี่น้องประชาชนพวกนี้จะนะออกมาเพ่นพ่านออกมาวิพากษ์วิจารณ์ครับไม่ถูกใจสักเรื่องไม่เอาสักเรื่องครับเพราะอะไรครับเพราะว่าเขามีผลประโยชน์นะครับ เขาไม่ได้อยู่เลี้ยงหลานหรอกครับนะเกษียณมาแล้วครับเขาก็อยากมามีตำแหน่งนะครับเป็นที่ปรึกษาเป็นคณะกรรมการต่างๆนี่แหละครับแต่ว่า ไอ้พวกนี้ครับ ไม่ได้รับการ ลงคะแนนจากพี่น้องประชาชนครับ คืออยากเข้ามาโดยอัตโนมัติกับโดยอำนาจเผด็จการ นะครับ ที่มีอำนาจแต่งตั้งให้ตัวเองนะครับ มีอำนาจแล้วมาทำงานในส่วนนี้ครับ ถึงได้บอกว่าชั่วโมงนี้ต้องดูให้ดีครับ ว่ากระแสมันเป็นอย่างไร ซึ่งพันตำรวจโททักษิณชินวัตรนะครับ ออกมาพูด นะออกมาวิพากษ์วิจารณ์ตรงๆนะครับ ต้องบอกว่าไม่เกรงกลัวใครนะครับ และเชื่อมั่นด้วยว่าพี่น้องประชาชนสนับสนุน และพี่น้องประชาชนเห็นด้วยนะครับ เพราะว่าบ้านเมืองของเราเนี่ยครับ มันก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้ครับ พอจะเข้ารูปเข้ารอย จะเข้าระบอบประชาธิปไตย มีเสียงพี่น้องประชาชนนะมี เสียงสนับสนุนจากประชาชนเยอะๆหน่อยครับเขาก็จะกวักมือเรียกร้องทหารออกมานะครับ นี่คือนักวิชาการนี่คือกลุ่มก้อนนะครับ และตอนนี้ครับ มันก่อร่างสร้างตัวมาแล้วนะพี่น้องก็เห็นครับนะว่าจะไปได้ขนาดไหนก็ต้องท้าแหละครับ ใครจะออกมานะครับ ใครจะออกมา ขออภัยครับ ใครจะออกมา หรือใครไม่ออกมาก็แล้วแต่ครับ ใครได้ฟังในส่วนนี้แล้วครับ ก็ไม่ได้ว่าใครนะครับ ต้องบอกว่าไม่ได้ว่าใครนะครับ ใครรับก็คนนั้นแหละนะครับ ใครจะออกมา ถามตีนพี่น้องประชาชนก่อนนะครับ เพราะว่าพี่น้องประชาชนอดอยากมา7 ปี 8 ปีนะครับ จากการรัฐประหารครับ มึงไม่ออกมา แต่ถึงเวลานี้ครับ มึงออกมานะครับ มึงออกมาเพื่ออะไรครับ ไม่ใช่ว่าผลประโยชน์ของพี่น้องประชาชนนะครับ ถ้าเกิดความวุ่นวายเกิดขึ้นทหารมายึดอำนาจ เป็นประเด็นให้ทหารมาปฏิวัติรัฐประหารกับ นั่นแหละครับ พี่น้องประชาชนก็ไม่น่าจะยอมนะครับ เพราะว่าพี่น้องประชาชนขิดหลาบนะครับ มึงก็บอกอยู่แล้วครับ ไอ้ส่วนคัดอาจารย์ต่างๆด็อกเตอร์ต่างๆ ซึ่งเป็นคนร่าง รัฐธรรมนูญนะครับ ก็พวกมึงเป็นคนร่าง เวลาเขาจะ เข้ามาทำงานครับ กฎหมายกับกฎหมายพวกมึงครับ กติกากับกติกาพวกมึงครับ แต่ถึงเวลาที่เขาได้เสียงมาข้างมากครับ จับไม้จับมือกันแต่งตั้งนะ แต่งตั้งรัฐบาลขึ้นมา พวกมึงบอกไม่ดีไม่เอานะครับ มึงจะเอายังไงนะครับ พี่น้องประชาชนเขาอดอยากนะครับ อย่าลืมว่าพี่น้องประชาชนเขาอดอยาก เขาไม่ได้เป็นคณะกรรมการ เขาไม่ได้มีสิทธิ์มีเสียงอะไรครับ เขามีสิทธิ์มีเสียงแค่เลือกตั้งสส ที่เขาเห็นว่ามันพอใช้ได้ที่มันดีกว่าคนอื่นครับ เข้าไปในสภาผู้แทนราษฎร และพวกมึงเองเนี่ยครับ บางคนไม่ไปเลือกตั้งเลยซ้ำไปครับ และบางคนก็ไม่ นิยมชมชอบในการลงสมัครเลือกตั้งไปหาเสียงกับพี่น้องประชาชนกลัวแดดกลัวร้อนนะครับ แต่ ดีอย่างเดียวคือแหกปากอยู่ในสตูครับ แหกปากใส่ไมค์แหกปากใส่จอนะครับ ว่าคนนั้นก็ไม่ดีคนนี้ก็ไม่ดีครับ ทั้งที่ตัวเองผ่านมาหมดแล้วนะครับ ลงเลือกตั้งผู้ว่าลงเลือกตั้งสสลงเลือกตั้งคณะกรรมการต่างๆ ไม่มีใครเอาครับ นั่นแหละหมายความว่านะฮะตัวเองนี่ครับ ยังเอาตัวเองไม่รอดเลย ดีแต่วิจารณ์คนอื่น ดีแต่วิจารณ์แนวทางที่ พี่น้องประชาชนเลือกเข้ามานะครับ เหยียดหยามมั่งล่ะครับ ดูถูกเหยียดหยามหนึ่งสิทธิ์หนึ่งเสียงครับ พี่น้องทางต่างจังหวัด เสียงไม่เท่ากับคนกรุงเทพมหานคร พอคนกรุงเทพมหานครเรียกมาแล้วครับ ก็จะไปอย่างหนึ่งตะแบงไปอีกแบบหนึ่งนั่นแหละครับ พี่น้องดูเอาเองก็แล้วกันว่านะฮะกลุ่มก้อนพวกนี้มันจะออกมายังไงครับ และผมเชื่อนะครับ ใครจะออกใครจะเข้าเนี่ยไม่สะทกสะท้านนะครับ ชั่วโมงนี้ครับ พร้อมที่จะยุบสภาด้วยซ้ำไปนะครับ และเลือกตั้งใหม่ครับ และพร้อมที่จะกลับมาครับ ในหน้าใหม่ด้วยซ้ำไปนะครับ ถึงได้บอกว่าพรรคภูมิใจไทยเองเนี่ยครับ ที่บอกแน่ๆที่มาขู่นี่ครับนะที่ออกมาขวางอยู่ตลอดเวลาเนี่ยครับ นะ ผมเชื่อนะถ้าเก่งจริงออกมาเลยครับนะประเด็นอะไรก็ได้ครับ ใครก็ได้พรรคภูมิใจไทยนะ หรือพรรคการเมืองที่ร่วมอยู่ตอนนี้นะครับ ตอนนี้มันจะเหลือไม่กี่พรรคหรอกครับเผลอๆเหลืออยู่3พรรคแหละ นะครับ ในการเลือกตั้งข้างหน้านี่ครับ อย่างพรรค ธีรพันธ์เองก็น่าจะแตก พรรคประวิตรไม่ต้องพูดถึงครับนะฮะ ไม่เหลือแม้กระทั่งเสานะครับพรรคประชาธิปัตย์ก็มีบ้างนะครับ ในส่วนหนึ่งนะครับ ถ้าจะมีสู้กันก็3พรรคครับ มีพรรค ประชาชนพรรคเพื่อไทยพรรคภูมิใจไทยเท่านั้นแหละครับ อยู่ที่ว่านะฮะ3พรรคนี้ครับ ใครจะจับมือกับใครเท่านั้นเองไม่เป็นไรครับนะ และความเชื่อมั่นของพันตำรวจโททักษิณชินวัตรที่ขึ้นพูดนะครับในการสัมมนาของพรรคเพื่อไทยครั้งนี้ครับ พี่น้องจะได้เห็นความเชื่อมั่นขนาดไหนครับ และไม่ได้เกรงใครด้วยนะครับ ในชั่วโมงนี้ฝากไว้ตรงนี้ครับสำหรับการวิพากษ์วิจารณ์ในชั่วโมงนี้สวัสดีครับ